สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกสุดสัปดาห์นะกับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจะจะมาพูดคุยเมาส์มอยเกร็ดสถิติความน่าจะเป็นก่อนเกมนะรวมไปถึงเรื่องที่ควรจะรู้ก่อนถึงเกมสำคัญแบบนี้แล้วก็ตัวผู้เล่นที่ห้ามประจำสนามแล้วก็ฟันธงลงสกอร์กันด้วยนั่นเองนะจ๊ะก็อย่าลืมนะเห็นหน้าเห็นตาฉันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของฉันเลยเจ๊ดำแฟนเพจภาษาไทยนะจ๊ะแล้วก็ YouTube ของเรานะเจ๊ดำ Official นั่นเองก็ Subscribe สั่นกระดิ่งกันฉันด้วยก็แล้วกันนะอย่าหายรอดอ่ะแล้วก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางด้วยก็แล้วกัน ไอ จี ของเรานะจ๊ะที่เจ๊ดำ underscore official นั่นเองนะก็ไปกด follow กันได้สำหรับใครที่เล่น Instagram นั่นเองนะจ๊ะ เอ้าวันนี้มาดูกันหน่อยกับค่ำคืนวันอาทิตย์ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่ทุ่มครึ่งนั่นเองนะพวกแกนะพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสำคัญอีกหนึ่งเกมเลยไม่ว่าจะเป็นฝั่งเจ้าถิ่นหรือฝั่งทีมเยือนสำคัญด้วยกันทั้งคู่เลยนะจ๊ะไปกันที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะแมนเชสเตอร์อยู่ที่แปดเฮ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของไอโลนเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยนะจ๊ะโอ้โหก็ถือว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะผลงานตูปัดตูเป๋สเปสปะแต่ก็ยังยื้อมาจนถึงเกมท้ายๆของฤดูกาลได้นะจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมที่ลุ้นแชมป์อีกหนึ่งทีมอย่างไอ้ปืนใหญ่ไฟประเดียงอาร์เซนอลนั่นเองนะจ๊ะของมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มนะวันนี้สำคัญมากยูไนเต็ดก็ต้องการแต้มเพราะเล่นในบ้านด้วยนะจ๊ะและอยู่อันดับที่แปดตอนนี้นะส่วนอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีทางอื่นนอกจากสามคะแนนเพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อคืนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือรบสีฟ้าของไอ้เป๊ป กวาร์ดิโอลาบุกไปถล่มฟูแล่มเจ้าสัวน้อยคากระท่อมเลยสี่ต่อศูนย์ทำให้ตอนนี้พลิกกลับไปเป็นจ่าฝูงโดยที่แข่งเท่ากันเรียบร้อยนั่นเองที่สามสิบหกนั้นเนี่ยซิตี้มีแปดสิบห้าคะแนนอาร์เซนอลมีแปดสิบสามนั่นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้เราไปดูสถานการณ์ในลีกกันหน่อยก็แล้วกันว่าใครเป็นยังไงกันบ้างเริ่มที่เจ้าถิ่นของเอริกเทนฮากกุนซือหัวสวยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะล่าสุดอยู่อันดับที่แปดนะพวกแกนะตอนนี้นะสามสิบห้านัดชนะสิบหกเสมอหกแล้วก็แพ้ไปถึงสิบสามเกมยิงได้แค่ห้าสิบสองประตูเสียไปถึงห้าสิบห้าตอนนี้ผลต่างประตูติดลบอยู่สามนั่นเองนะจ๊ะแล้วเก็บไปได้เพียงแค่ห้าสิบสี่คะแนนเท่านั้นเองนะส่วนอาร์เซนอลนะจ๊ะของมิเกล อาร์เตต้านะปัจจุบันอยู่อันดับที่สองของลีกนะจ๊ะสามสิบหกนัดพวกเขาชนะยี่สิบหกเสมอห้าแล้วก็แพ้ไปห้ายิงประตูได้เยอะมากเลยแปดสิบแปดลูกเสียแค่ยี่สิบแปดประตูเท่านั้นนะผลต่างประตูได้บวกอยู่ถึงหกสิบเลยและมีแปดสิบสามคะแนนนั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดูห้านัดล่าสุดในธุรการของทั้งสองฝั่งกันหน่อยก็แล้วกันแมนยูไนเต็ดของเทนฮากอย่างที่จะนำบอกสเปะสปะตุปะตุเปมากึกมากักก็จริงแต่ผลงานมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเนี่ยงงไหมล่ะจะเป็นไบโพล่าอยู่แล้วเด็กผีทุกคนตอนนี้นะห้าเกมล่าสุดพวกเขาชนะสองเสมอสองแล้วก็แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้ก็คือเกมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่แหละที่บุกไปแพ้คริสตัลพาเลสไม่ใช่สิต้องเป็นพาเลโซนานั่นเองนะจ๊ะศูนย์ต่อสี่ถึงเซลคัมนูเฮิร์สพาร์คนั่นเองนะจ๊ะก็ถือว่ายับเยินเกินห้ามใจแต่ก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ได้แพ้แต่ว่าฟอร์มมันก็อย่างที่เรารู้กันนะเนาะเล่นไปเช้าชามเย็นชามนำเขาก็ปิดเกมไม่ได้ตามหลังเขาก็แพ้ไปเลยอะไรแบบนี้นั่นเองนะส่วนอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสี่แพ้แค่เกมเดียวและเป็นการแพ้เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือบุกไปแพ้ไบเยิร์นมิวนิกศูนย์ต่อหนึ่งตกรอบแปดทีมสุดท้ายไปนั่นเองนะส่วนสี่นัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดเลยในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองไล่มาตั้งแต่บุกชนะวูฟสอง องศูนย์ นะจ๊ะเปิดบ้านถล่มเชลซียับเยินเลย ห้าต่อศูนย์ ก่อนจะบุกไปชนะสเปอร์ในนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์ สามสอง และเกมล่าสุดพวกเขาก็เอาชนะบอร์นมัธสบายๆ สามต่อศูนย์ นั่นเองนะทีนี้เราไปดู head to head การเจอของคู่นี้หน่อยพวกแกห้าเกมหลังสุดที่คู่นี้เจอกันเนี่ยนะเป็นอาร์เซนอลชนะไปสามและเป็นยูไนเต็ดชนะไปสองนะจ๊ะนัดแรกของฤดูกาลที่เอมิเรตส์สเตเดียมอาร์เซนอลก็ชนะยูไนเต็ดสบายๆสามประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะแต่ถ้านับเฉพาะเกมในบ้านของยูไนเต็ดที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะพวกแกอาร์เซนอลบุกมาชนะล่าสุดต้องย้อนกลับไปสี่ปีที่แล้วเลยนั่นเองนะจ๊ะในยุคที่ยูไนเต็ดเนี่ยคุมทีมโดยโอเลกุน่าโซชากุนซือโลกสวยนะก็อาร์เซนอลก็มีอาร์เตต้านี่แหละพาปืนใหญ่ไฟพเนียงมาอัดยูไนเต็ดได้หนึ่งต่อศูนย์จากประตูของเปียร์อเมริกโอบาเมยองนั่นเองนะจ๊ะโดยเกมวันนั้นเตะกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบนู่นเลยนะและผู้เล่นอาร์เซนอลในชุดนั้นเนี่ยนะที่หลงเหลือมาอยู่ถึงปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่กาเบรียลมาเกาเยสนะจ๊ะแล้วก็โทมัสปาเตส่วนอีกหนึ่งคนคือบูคาโยสตาร์บอยซาก้านั่นเองนั่นแปลว่านานเหลือเกินอาร์เซนอลผลัดเปลี่ยนตัวผู้เล่นไปเรียบร้อยนั่นเองนะทีนี้เราไปดูอัปเดตก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยพวกแกไปกันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกันเลยเจ้าถิ่นนะจ๊ะเมสันเดอะล่องหนเมาส์โอ้โหล่าสุดกลับมาเล่นได้ในเกมกับคริสตัลพาเลซที่บุกไปแพ้ ศูนย์สี่ เนี่ยนะถือเป็นการลงตัวจริงครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะและก็ลงสนามไปแค่ห้านัดในลีกแค่กับยูไนเต็ดเท่านั้นเองแล้วก็เจ็บเพิ่มล่าสุดหมดสิทธิ์ลงสนามในเกมคืนนี้เรียบร้อยนั่นเองโดยเทนฮากให้สัมภาษณ์ถึงอาการของเมสันเมาส์เดอะล่องหนเอาไว้แบบนี้เขาบอกว่าเออโชคร้ายเหลือเกินที่เมสันเมาส์เนี่ยนะก็มีการบาดเจ็บเมื่อวานเนี่ยทำให้เกมคืนนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ลงสนามเลยแล้วก็เป็นการบาดเจ็บที่เรื้อรังแต่มันแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองซึ่งนั่นแหละไม่รู้ไปซื้อมาทำไมหนึ่งฤดูกาลรักษาตัวไปยาวนานเหลือเกินสำหรับเมสันเมาส์นั่นเองนะอ่ะทีนี้ข้ามไปดูที่หนึ่งตำนานนักเตะของแมนยูไนเต็ดหัวหน้ากลุ่มเพื่อนเนวินอย่างแกรี่เนวิลนั่นเองนะจ๊ะตำนานแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษของยูไนเต็ดนะล่าสุดก็ออกมาบอกว่าอาจจะเป็นสุสานโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็ได้ที่จะฝังอาร์เซนอลให้หมดสิทธิ์ลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะโดยเนวิลเนี่ยนะเชื่อเลยว่ายูไนเต็ดเนี่ยแม้ผลงานจะห่วยแตกแค่ไหนแต่เจออาร์เซนอลในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเนี่ยพวกเขาแพ้ยากมากๆเลยนั่นเองนะโดยบิ๊กเนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าอืมเกมนี้เป็นเกมใหญ่นะเนว่าเนี่ยนะอาร์เซนอลเนี่ยมีสถิติที่ย่ำแย่มากๆที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดนะมีสามอย่างที่สำคัญสำหรับเนเลยนะอย่างแรกคือนี่คือเกมสังคังสุดๆเลยของอาร์เซนอลนะนะอย่างที่สองยูไนเต็ดเล่นในบ้านเนี่ยมันก็ไม่ได้ย่ำแย่ขนาดนั้นนะนะทีมระดับท็อปๆบุกมาที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดก็ไม่ใช่ว่าจะชนะกันง่ายๆนะและอย่างที่สามคืออาร์เซนอลมาเยือนโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดสถิติห่วยแตกมากๆเออแต่อย่าลืมนี่คือยูไนเต็ดในโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเพราะนั้นอาร์เซนอลอาจจะโดนฝังเหมือนสุสานที่นี่ก็ได้โอ้โหนี่ก็อวยทีมตัวเองไม่พักเลยไม่ได้ลืมตาดูเลยว่าโอ้โหเล่นเป็นยังไงบ้างแต่แฟนอาร์เซนอลเขาก็แอบหวั่นใจเหมือนกันเพราะนั้นเดี๋ยวรอดูคืนนี้สี่ทุ่มครึ่งว่าจะออกหน้าไหนนะจ๊ะอ่ะขยับไปดูที่รัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนกันหน่อยอะไรศูนย์หน้าทีมชาติที่เห็นมาแต่ไกลอย่างเดนมาร์กเฮ้เดนมาร์กนะจ๊ะในวัยยี่สิบเอ็ดขวบเนี่ยนะล่าสุดสามสิบเก้านัดในทุกรายการกับยูไนเต็ดฤดูกาลแรกยิงไปสิ สิบสี่ ประตูแต่ก็อย่างที่เจ๊ดำเคยบอกว่าตำแหน่งการยืนจะถูกกี่โมงจะเล่นเชื่อมกับเพื่อนได้ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่หลายคนก็เป็นห่วงหลายคนก็สงสารหนึ่งคนที่ออกมาปกป้องนั่นคือแอนดี้โคนั่นเองตำนานสักกระเบือทองคำเจ้าของฉายาคิงโคของแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะก็ออกมาบอกว่ารัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนเนี่ยรับภาระหนักเกินไปในฤดูกาลแรกของตัวเองในการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดนั่นเองนะโดยคิงโคให้สัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเออโคเคยพูดแล้วนะว่านักเตะดาวรุ่งย้ายมาเนี่ยฤดูกาลแรกเนี่ยจะโดนคาดหวังเยอะๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้และอย่างฮอยลุนเนี่ยจะมายิงประตูเยอะๆเป็นกอบเป็นกำเนี่ยมันยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะเพราะนั้นมันเป็นเรื่องยากเอาเป็นว่าการมาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยนะคุณต้องค่อยๆเรียนรู้ไปปรับตัวไปก็แล้วกันนะตอนแรกที่โคย้ายมาตอนนั้นมีทั้งมาร์คฮิวช์มีทั้งเอริกเดอะคิงคันโตนาก่อนที่เขาจะย้ายทีมออกไปเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นดาไวยอร์กคู่ซีของโคย้ายเข้ามาโมเลกุนาโซชาเท็ดดี้เชอร์ลิงแฮมน้ำหมีก็เข้ามาด้วยเพราะนั้นเนี่ยเราเนี่ยนะมีสไตล์แตกต่างกันแต่ละคนแล้วก็เรียนรู้ซึ่งกันและกันดังนั้นเนี่ยถ้านักเตะดาวรุ่งย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยนะทุกคนพูดไปได้ยังไงล่ะว่านี่คือความหวังยูไนเต็ดมันเกินไปมันแบกรับมากเกินไปมันกดดันเกินไปเพราะเขาไม่ได้มีประสบการณ์ในการจะเล่นให้กับยูไนเต็ดมาก่อนเออฟังแอนดี้โคแล้วก็ใจชื้นมาหน่อยว่าเฮ้ยก็ไม่ได้แย่ในซีซั่นแรกเป็นว่าเกมในเอยการยืนตำแหน่งหรือการจบสกอร์บางทีอาจจะเป็นจุดที่ต้องพัฒนากันต่อไปสำหรับรัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนนั่นเองนะจ๊ะอ่ะไปต่อที่น้ำหมีกันหน่อยนั่นเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมนะจ๊ะอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษตำนานของยูไนเต็ดแล้วก็สเปอร์เนี่ยนะล่าสุดออกมาแบบพูดแบบนี้แฟนอาร์เซนอลไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่สกิดน้องข้าวเดแคนไรซ์บอกเฮ้ยดีเกินไปสำหรับทีมอย่างอาร์เซนอลย้ายไปเล่นในลาลิกาสเปนกับบาร์ซ่าหรือมาดริดจะดีสักกว่าได้เองนะไม่ทิ้งลายเด็กสเปอร์เก่ายุนักเตะอาร์เซนอลย้ายทีมซะอย่างนั้นโดยเท็ดดี้เชอร์ริงแฮมให้สัมภาษณ์แบบนี้นะไอ้เรื่องค่าตัวร้อยล้านปอนด์เนี่ยหมีบอกเลยนะไม่ต้องไปสนใจเลยฟอร์มขนาดนี้เนี่ยนะคุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยนะปีที่แล้วก็เล่นดีอยู่แล้วและเข้ามาอยู่ในทีมของอาร์เซนอลเนี่ยนะเล่นแทนชาก้าก็ได้เล่นร่วมกับปาเต้ก็ได้นะเขาเนี่ยคือคนที่สร้างสมดุลให้กับแดนกลางของอาร์เซนอลเลยแล้วก็ทำให้นักเตะหน้าเขาสองคนอย่างโอเดอร์การ์ดเองไคฮาแวร์ตเองอะไรแบบนี้นะนะเป็นอิสระเล่นง่ายด้วยเพราะนั้นเนี่ยการมีเดคแคนไรซ์อยู่ในทีมเนี่ยมาร์ตินโอเดอร์การ์ดนี่ลูบปากหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหเล่นเกมรุกสบายตัวมากๆเลยเลยนะเพราะนั้นเนี่ยนี่คือนักเตะที่ทำให้คนอื่นเก่งขึ้นไปด้วยตัวเองเก่งไม่พอพาเพื่อนเก่งไปด้วยเพราะนั้นเนี่ยนะเดคแคนไรซ์เปลี่ยนอาร์เซนอลจากทีมที่ดีกลายเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมนะเอาวันนี้แล้วกันหมีหวังว่าเขาจะย้ายออกจากอาร์เซนอลไปเล่นให้กับมาดริดหรือบาร์ซ่าก็แล้วกันเพราะตอนนี้น้องข้าวเนี่ยดีเกินไปแล้วสำหรับอาร์เซนอลโอ้โหพูดแบบนี้รับรองได้ทัวร์ไอ้ปืนใหญ่แฟนพเนียงไปลงน้ำหมีแน่นอนนะจ๊ะอ่ะขยับมาดูทีมเยือนอย่างมิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของอาร์เซนอลกันหน่อยล่าสุดออกมาเช็คความพร้อมของบูคาโยสตาร์บอยซาก้านะแล้วก็ทาเคโร่โทมิยาสึแบ็กทีมชาติสเปน แบ็กทีมชาติญี่ปุ่นด้วยนั่นเองบอกว่าน่าจะพร้อมสำหรับเกมเยือนยูไนเต็ดในคืนนี้นะโดยอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่าเออก็ใช่นะต้าว่ามันมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะแต่เชื่อว่าซาก้ากับโทมิยาสึเนี่ยน่าจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้นะเอาเป็นว่า เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำยังไงบ้างเราต้องโชว์ฟอร์มให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้มันต้องเกินคำว่าดีเป็นคำว่ายอดเยี่ยมเพื่อเหมาะสมกับชัยชนะนั่นคือสิ่งที่เรามุ่งมั่นและก็ปรารถนานั่นเองนะส่วนการลุ้นแชมป์เนี่ยเราอยู่ในสถานการณ์ที่ชัดเจนเราต้องมีสมาธิและต้องเก็บทุกแต้มก็คือสามแต้มสำคัญเท่าที่เราจะทำได้เลยนั่นเองและสิ่งที่เราคิดก็คือเราจะเอาชนะพวกเขาให้ได้นั่นคือยูไนเต็ดนะผลลัพธ์เป็นไงไม่รู้แต่เราต้องคิดว่าเราจะชนะให้ได้อะตามนี้นะอาการบาดเจ็บของผู้เล่นก็สำคัญแต่ก็น่าจะกลับมาได้สำหรับซาก้าแล้วก็โทมิยาสึนั่นเองนะจ๊ะอ่ะมาต่อที่จอจิงโจ้นะกองกลางจอมกระโดดยิงของอาร์เซนอลกันหน่อยล่าสุดต่อสัญญาไปถึงฤดูกาลหน้าเรียบร้อยเลยก็ออกมาเร่งเร้าสะกิดไปยังหนวกบริหารเฮ้สะกิดไปยังบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลเลยว่าให้ต่อสัญญามิเกลอาร์เตต้ากุนซือมาเข้มให้อยู่กับทีมต่อไปเพราะนี่คือคงสังคังของสโมสรเลยก็ว่าได้นะโดยจอจิงโจ้เนี่ยนะย้ายมาเพราะอาร์เตต้าไปดึงมาจากเชลซีเลยนะจ๊ะแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การทำงานของอาร์เตต้าพูดถึงเจ้านายของตัวเองไว้แบบนี้นะโจว่านะเขาน่าจะอยู่กับเราได้นานกว่านี้เขารู้สึกดีที่อาร์เซนอลเนี่ยเขาน่าจะอยู่ได้แล้วก็ไม่นึกภาพเลยว่าเขาจะย้ายออกไปเมื่อไหร่เนี่ยเพราะนั้นมันสำคัญมากๆเลยนะกับบอร์ดบริหารที่จะต้องรั้งตัวพี่ต้าเอาไว้เนี่ยนะเพราะเขาเนี่ยคือคนที่พิเศษและโจก็เชื่อว่าพี่ต้าเนี่ยไม่น่าจะย้ายออกไปไหนมันมีกระบวนการก็รู้แหละมันต้องยาวนานเรื่องสโมสรจะพูดคุยสัญญากับใครสักคนเนี่ยนะแต่ตอนนี้ทุกอย่างไปได้สวยทุกคนมองไปในทิศทางเดียวกันพี่ต้าคือคนที่ใช่ของที่นี่อ่าเดี๋ยวรอดูเลยว่าจบเกมคืนนี้ยังเป็นคนที่ใช่อยู่หรือเปล่าสำหรับมิเกลอาร์เตต้าในสายตาของจอจิงโจ้นะจ๊ะอ่ะทีนี้ไปดูเกรดก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะสิบหกนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาร์เซนอลชนะได้ถึงสิบสี่เกมถือว่าฟอร์มโหดมากๆเลยนะและสิบสี่นัดจากสิบหกนัดหลังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาร์เซนอลยิงประตูได้อย่างน้อยสองลูกเกมรุกว่าดีแล้วใช่ไหมไปดูเกมรับกันต่อก็แล้วกันแปดนัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีถึงหกเกมที่อาร์เซนอลเก็บคลีนชีทได้ส่วนเกรดทางฝั่งยูไนเต็ดไม่มีจ้ะเออรอดหมดแล้วนะโอ้โหเละเทะไปหมดอ่ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามผ่านทางเว็บไซต์ who score dot com มาหน่อยก็แล้วกันนะพวกแกนะเจ้าถิ่นของยูไนเต็ดนะจ๊ะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะของไอโลนเอริกเทนฮากเนี่ยนะผู้รักษาประตูเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าซึ่งฤดูกาลนี้โดนไปเกือบร้อยลูกแล้วนะจ๊ะแบ็คขวาน่าจะเป็นโอกาสของอารอนเดอะแมนมุมลายตัวนั้นฉันเน้นมันสมสารเลือทนวานบิซาก้าฝั่งซ้ายเป็นหน้าที่ของเดอะโคดแบ็คอย่างดิโอโก้ดาโลอชหอไอชิบหายคู่เซนเตอร์แบ็คจำเป็นทั้งคู่เลยจ้ะไอจอนจอนเน่แวนส์จับคู่กับพี่บ่าวเกษมวิโรธมิดฟิลด์ตัวกลางนะคอบบี้เดอะความใหม่เมนูจับคู่กับสล็อตเดอะกู้ภัยผีแม็กเทนฮาร์กมิเน่ตัวรุกวันนี้กลับมาจากการป่วยเรียบร้อยนะจ๊ะกับตันทีมคนเก่งนะบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงขนาบข้างด้วยฝั่งซ้ายเป็นอเลฮันโดนิวเดอะมุ่งกานาโชฝั่งขวาเป็นไอ้หมุนอันโตนี่และกองหน้าตัวเป้าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะจ๊ะรัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนขยับไปดูทีมเยือนอาร์เซนอลกันหน่อยแล้วกันไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงนะจ๊ะของมิเกลอาร์เตต้า สี่ สาม สาม นะผู้รักษาประตูดาบิดราปูเฮ้ดาบิดรายานะจ๊ะที่คว้าถุงมือทองคำเรียบร้อยในซีซั่นนี้กับพรีเมียร์ลีกนะในรอบสี่คนจะใช้เบนเดอะขาวไว้นะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นทาคิโร่โทมิยาสึที่น่าจะผ่านความฟิตลงสนามได้เซนเตอร์แบ็กใช้วิลเลียมเดอะโรสลอยซาลิบาจับคู่กับกาเบรียลรัศมีแขมาเกาเยสสามมิดฟิลด์นะจ๊ะแข็งปึกเลยโทมัสปาเตนะมาตินเดอะกตันโอเดกาแล้วก็เดแคลนน้องข้าวไรส์ตัวลูกสามคนจากบุคโยใครไม่กล้าซาก้านะเลโดพุซาเฮ้ <laughs> เลโดทอสซาแล้วก็น้องไก่คายฮาแวร์ตซ์โดยความน่าจะเป็นของเกมนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะยูไนเต็ดทำทุกวิถีทางเพื่อจะมีแต้มให้ได้เพราะช่วงหลังผลงานไม่ดีอย่างที่ดำบอกนะส่วนฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลก็ไม่มีทางอื่นนอกจากเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อกลับไปเป็นจ่าฝูงและกดดันซิตี้ไปจนถึงหยดสุดท้ายของฤดูกาลเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกแน่ๆเกมเปิดแลกกันแน่นอนนะอาร์เซนอลเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้เยอะจริงๆในซีซั่นนี้ต่างจากยูไนเต็ดที่พร้อมโดนยิงประตูได้เสมอเลยเกมรุกอาร์เซนอลก็โดดเด่นยิงไปแล้วแปดสิบแปดลูกในลีกส่วนยูไนเต็ดเพิ่งจะยิงทะลุหลักห้าสิบประตูเท่านั้นเองส่วนต่างมันเยอะมากนะจ๊ะแล้วความมั่นใจของผู้เล่นในอาร์เซนอลนี่พุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ดเลยกับการยูไนเต็ดเล่นในบ้านก็จริงแต่ความมั่นใจค่อยๆหดหายและเหมือนสมาธิจะหลุดไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับเอริกเทนฮากและลูกทีมนะเพราะฉะนั้นวันนี้เจ๊ดำมองว่าเกมจะเป็นทางฝั่งไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลบุกใส่บุกใส่กดใส่กดใส่แล้วก็จะยิงประตูได้ไม่ยากด้วยและเชื่อว่าเผลอๆจะเก็บคลีนชีทได้ด้วยซ้ำนะจ๊ะสกอร์ที่เข้าจะเกิดขึ้นนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับไอ้เป็นใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลไปศูนย์ประตูต่อสองอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวในสุดสัปดาห์นี้นะจ๊ะคู่เดียวเคี้ยวเพลินไปเลยนะกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทสปาแมนยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลรอลุ้นรอชมรอเชียร์กันแล้วกันได้หอยหลอดนะและนี่คือทั้งหมดที่พวกแกควรจะรู้กับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรานะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยนะจ๊ะ YouTube TikTok ไลน์ แอด เจ๊ดำ Official นะแล้วก็ฝาก ไอ จี ของเราด้วยเจ๊ดำ underscore official follow กันได้นี่หอยหลอดนะเอาเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับชีวิตก็แล้วกันในสุดสัปดาห์แบบนี้วันอาทิตย์แล้วพักผ่อนให้เต็มที่พรุ่งนี้ไปลุยกันต่อกันแล้วกันขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ทุกสุดสัปดาห์กับเจ๊ดำพรีวิวส่วนวันนี้ไปเว้ย